วันนี้เราจะพามาตีมหาศึกมังกรแดงแห่งหุบเขานะครับ ซึ่งเป็นมินิเกมอีกการหนึ่งนะ ซึ่งก็จะมีรางวัลให้เช่นกันนะครับ เช่นเดียวกับการตีไวเวิร์น โดยเจ้าตรงนี้จะต้องมาไกลพอสมควรนะ ก็คือต้องผ่านตัวที่เป็นมังกรแดงด่านสุดท้ายซึ่งอยู่ในเนื้อเรื่องที่หลังจากวัจนะมังกรของเจ้าแก้วมังกรนะครับเนี่ยดำเนินการมาค่อนข้างจะยืดยาวมากๆนะครับในโหมดปกติ ซึ่งเนี่ยในช่วงตอนที่เข้าปากถ้ำก็ต้องเลือกเส้นทางทางแยกที่สามนะครับ แล้วก็มาทำระดับตรงนี้ หลายๆคนคิดว่าน่าจะยังมาไม่ถึงนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็มาทำให้ดูกันก่อนนะครับเป็นมินิเกมตีมังกร ก็สำหรับศึกนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่มันบังคับเลยอย่างนี้จะเป็นแบบนี้เจ้าตัวท้าตาแตงที่ตัวที่มันแจกมาให้นะครับเกิดคนไม่มีนะครับ มันจะให้มาแค่เลเวลห้าสิบ หนึ่งดาว แต่เราสามารถเอาตัวของเราลงไปแทนได้นะครับ ก็จะใช้ตัวเลเวลเจ็ดสิบห้า แล้วก็ดาวตามที่เพื่อนๆมี ในส่วนของตัวนี้มันจะมี buff ที่เป็นโจมตีกับ cool time นะครับ แต่จะไม่มีอัตรา critical ให้ เราจะเพิ่มเข้ามาเป็นการโจมตีธาตุไฟนะครับ แล้วก็เจ้าบอสตัวนี้มันจะ ใช้การโจมตีธาตุไฟค่อนข้างจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของทีมนะครับก็จะเป็นตามนี้นะ ก็จะเป็นธาตุไฟทั้งหมดเลย มีแคปไซซิน หมาล่าแคนดี้ ท้าตาแตง เจ้าเข้าลายแคนดี้นะครับ แล้วก็จะต้องมีตัว heal ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งแนะนำเป็นเจ้าชูครีมที่สามารถกัน stun ได้ มี buff เพิ่มโจมตี มี buff เพิ่มอัตราคริ แล้วก็ buff เพิ่ม damage critical นะครับ สมบัติตำรานกหวีดแล้วก็นาฬิกา ซึ่งนกหวีดอาจจะต้องให้ลงตัวที่เป็นท้าตาแตงกับข้าวลาย ซึ่งเป็น damage หลัก ถ้าเกิดตัวท้าตาแตงใครดาวไม่เยอะพอนะครับ ต้องไปดูกันดีๆนะครับ ต้องจัดสรรในส่วนของท็อปปิ้งให้โจมตีของท้าตาแตงสูงกว่าหมาล่า เพราะว่าหมาล่าแคนดี้ถ้าเกิดเป็นสิบดาวปกติจะ damage ค่อนข้างจะสูงนะครับ เอาล่ะในส่วนของท็อปปิ้งก็จะง่ายๆนะครับ ทั้งหมดทุกตัวนะครับยกเว้นชูครีมเนี่ยเป็นโจมตีได้หมดเลย ในส่วนของออฟรองนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีลดเสียหายก็ได้ เพราะว่าการที่มีตัว heal อย่างชูครีมเนี่ยเพียงพอแล้วในการ heal เลือดนะครับ ออฟรองอันดับอันดับต่อมาก็คือโจมตีแล้วก็อัตรา critical นะครับ แล้วก็ cool time ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ ในส่วนของชูครีมก็จะเป็น ท็อปปิ้ง critical เน้นออฟรอง critical ให้สูงที่สุดนะครับ เพราะว่ายิ่งอัตรา critical สูงเท่าไหร่ ตัวที่เป็น buff โจมตีกับ buff buff damage cri จะยิ่งสูงมาเท่านั้นนะครับ สำหรับ buff ที่ดีที่สุดนะครับ อันดับแรกเลยถ้าเกิดคุณได้นะครับ มันจะเป็นตัวที่เขียนว่าเพิ่มโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ทุก สิบ วิอันนั้นนะอันดับหนึ่งเลยนะรองลงมาก็จะเป็นเพิ่มโจมตีที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มโจมตีธาตุไฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อันดับสามนะครับจะเป็นเพิ่ม damage cri คุกกี้ เจ็ดสิบห้า ทำไมถึงบอกว่าตัวเนี้ยความสำคัญเป็นอันดับสาม เพราะว่าเนื่องจากเราไม่มีตัว buff ที่เป็นอัตราครินะครับทำให้ damage cri ค่อนข้างจะอ่ามันเขาเรียกอะไรไม่เสถียรนะก็คืออัตราคริค่อนข้างน้อยไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดได้พวกที่เป็น buff อัตราคิก็จะดีเช่นกัน แต่ว่ามันจะมี buff หนึ่งในโหมดนี้ก็คือเป็น buff เพิ่ม damage ของ damage ต่อเนื่องนะครับ ดี โอ ที damage over time อ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อย่าไปเอานะ มันเพิ่มแค่ในส่วนของ burn ไฟ แต่ว่า damage หลักๆที่จะมาก็คือมาจาก damage ของตัวท้าตาแตงกับตัวข้าวลายที่เป็น damage หลักอยู่แล้วนะครับ ไม่ค่อยนับการ burn เท่าไหร่ แล้วก็อีกอันนะครับที่ดีรองลงมาก็คือจะเป็นเพิ่ม damage ให้กับสายโจมตีระยะไกลสองตัว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นนะเพราะว่าเราจะมีข้าวลายกับท้าตาแตงที่เป็น damage หลักนะครับ ก็ใช้ได้เช่นกัน โอเค เดี๋ยวไปตีให้ดูกันเลยนะครับ การตีก็ไม่ได้มีอะไรมาก auto แล้วก็ปรับความเร็วสูงสุดได้เลยนะครับ โดยตัวที่จะต้องเปิด skill ก่อนเพื่อนคือชูครีมนะครับ เพื่อการ stun ทำให้เราไม่มีไม่ไม่เสียจังหวะในการสร้าง damage แล้วก็อันดับสองก็จะเป็นเจ้าตัวหมาล่านะ เพราะหมาล่าเนี่ยจะสามารถ buff ตัวที่เป็น damage damage critical ให้กับธาตุไฟได้ ถ้ามี candy ครบ สามสิบ นะครับ ที่เหลือก็ปล่อยให้มัน auto ได้เลยนะ ที่แนะนำ auto เพราะว่าเจ้าตัวท้าตาแตงอ่ะโจมตีไปมันจะลด cool time ตัวเองไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดไปช่วยกดบางทีมันจะทำให้จังหวะรวนนะครับ โอเค damage ที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ buff ที่ดีที่สุดอย่าง เพิ่มโจมตี สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุก สิบ วิมานะครับ เนี่ยสูงสุดของผมได้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ล้านนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ damage ตามระดับระดับนะครับ ก็จะเป็นท้าตาแตงแล้วก็ข้าวลาย อันนี้ถ้าเกิดคนที่มีเจ้าแก้วมังกรนะครับ ก็สามารถใส่แทนตัวแคปไซซินหรือหมาล่าได้นะครับ damage ไม่ต่างกันมาก ในส่วนของรางวัลระดับนะครับ ตอนนี้ผมบอกได้เลยว่า damage ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ท้าตาแตง ของผมนะสามดาวก็เลยทำ damage ได้ประมาณ สองร้อยหกสิบ ล้านประมาณนี้ แต่ว่ามันก็เกินเกณฑ์ของ top ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการที่จะไป top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันจะต้องมีท้าตาแตงดาวสูงมากๆ ซึ่งผมไม่แนะนำให้ไปกดนะครับ เพื่อการนี้ เพราะว่ารางวัล top ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่างกันแค่เพชร สองพัน นะครับ แล้วก็เจ้าเศษ แก้วมังกรต่างกันแค่ต่างกันแค่หนึ่งเศษ เพราะฉะนั้นครั้งนี้สำหรับคนที่ ผมแนะนำว่าไม่ต้องไม่ต้องไปกดท้าตาแตงอ่ะ ก็เอาแค่ top ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ เพียงพอแล้ว ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับมหาศึกมังกรแดงเป็นมินิเกมอันที่สองนะครับ ก็เอาไว้เก็บรางวัลในส่วนที่เป็นเพชรแล้วก็เศษแก้วมังกรได้นะครับ ก็ถือว่าแจกให้ค่อนข้างเยอะนะ อีก ยี่สิบ วันก็จะจบ patch นี้นะครับ ก็จะได้รางวัลจากสองส่วนคือตีไวเวิร์นแล้วก็ตีมังกรแดงสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ